ครั้งหนึ่งข้าเลี้ยงดูบุตรแส้นดีสองคนแต่ต่อมาก็จำต้องพลาดพรากไปจากกันละกันเจ้าทั้งสองช่างไม่คล้ายไม่มีความเหมือนกันสักอย่างตัวข้านั้นผู้เป็นมารดาได้พลังพูดไป ดวงใจแห่งมารดาฝากบนฟ้าอ่ำพนับทาสาบเถิดนาสุริยันจันรอรย,ยิ่งห่างเหือนยองอิจชาดิสยายผู้ที่แสนต่างจากตัวตนอันเปรียบเสมือนขั้วตรงขค่